ไม่อยากเห็นคนปลูกปาล์มประสบความสำเร็จน้อยมากนะนึกตัวเลขให้นิดนึง รู้ไหมว่าตัวเลขที่ผมได้มา จากราชการเลยนะกรมวิชาการเกษตรนะ วันนี้ค่าเฉลี่ยของปาล์มที่เกษตรกรทำนะ ได้ไม่ถึง3 ตัน ต่อไร่นะไม่ถึง3 ตัน แต่ไอ้ข้อมูลที่เราเห็นในพวกแนวหน้ามันได้8 ตัน 3 7 ตัน 5 7 ตัน 6 ตัน 5 5 ตันเฮ้ย แล้วคนพวกนี้เขาคนธรรมดานะ ทำไมเขาทำได้แต่คนทั่วไปที่เขาเข้ามาเหมือนมันไม่ถึง3 ตันน่ะ
ครับแล้วที่ผมสังเกตนะคือเรายังไม่ตัดทางใบเลยครับคือมันต้องตัด
แต่มันได้ผล อ๋อไอ้วิธีการตัดทางใบนะ
ปีไหนครับพ่อ
ตามหลักเขาจริงๆเลยนะ ที่ข้อมูลที่ศึกษามาคือปาล์มต้องได้5 ปี ถามว่าทำไมต้อง5 ปีนะ เพราะว่าในระยะ1 ปีถึง5 ปีนี้ปาล์มมันกำลังสร้างความเจริญเติบโตของต้นความสมบูรณ์ของต้น ขนาดของต้นนะ ทีนี้ถ้าเราไปแย่งจริงตัดทางใบที่ก่อนเหมือนที่ว่านะ ก็คือเราไปลดปริมาณของ ไอการสังเคราะห์แสงการปรุงอาหารเพราะนั้นการปรุงอาหารมันลดลงต้นปาล์มมันก็จะสมบูรณ์น้อยลงต้นก็ขนาดเล็กลงอะไรแบบนี้นะ แต่บางคนนะ4 ปีเขาตัดแล้วนะ เขาแต่งต่างแล้วนะแต่นี่คือไงก็ ยึด5 ปี ยึด5ปี
คือของพ่อจะยึด5 ปี
5 ปี5 ปี คือ 5ปีก็เนี่ยก็ต้องรอ
ให้มันผลิตอาหารก่อน
อีก1 ปีเต็มๆอ่ะ คือถ้านับจากนี้ก็ต้องรออีก14 เดือนเอ้ย15 เดือน และ15 เดือนแล้วก็ค่อยมาแต่งทาง นะ ทีนี้แต่งทางที่ตั้งคิดไว้นะครั้งแรกนะ คือจริงๆตั้งเป้าไว้ทั้งหมดเลยทำเองหมดเลยนะเพียงแต่แทงลูกกันแหละตอนแรกก็ยังคิดจะทำเองนะ แต่พอมานี่จริงไม่ไหวทำไม่ได้แล้ว
อืมครับ คือทั้งสวนนี่คือพ่อทำโดยวิธีการของพ่อเองแล้วก็ทำเองคนเดียว
หนัก ทำเองหมดเลยยกเว้นตอนนี้ที่มาเก็บทลายนะคือ
ครับ
จ้างเขามาเก็บ แต่ทุกอย่างทำเองหมดเลยทุกชิ้นส่วนทำเองหมดเลย ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงวันนี้นะทำเองหมดเลย ไอ้ที่ไม่ทำเองก็คือปีแรกเท่านั้นเองที่ว่าหนูมากินแล้วก็ไอ้นั้นเอาไม่ทันตกใจนะต้องจ้างรถมาตัดหญ้านะ
อ๋อจ้างตัดหญ้า
นั่นนะ
ครับ
ปีแรกหลังจากนั้น
หลังจากนั้นทำเอง
ไม่ ทำเองตลอด
ครับ
ทำเองตลอด
แล้วทำไมเหตุผลถึงพ่อถึงไม่แทงเองอันเนี้ยคือมันต้องมีผลเสียกับต้นปาล์มไหม
โอ้ยถ้าว่าไอ้เรื่องแทงเองนะมันเริ่มมาตั้งแต่เราเริ่มแทงไอ้ปาล์มที่เราบอกว่าเราไม่เก็บไอ้ปาล์มอายุยังไม่ถึง2 ปีครึ่งใช่ไหมเราต้องแทงทิ้งใช่ไหม
ครับ
เรามันมือใหม่เพราะนั้นการแทงปาล์มที่เราดูทลายนะถ้าเราเข้าไปดูนะ
ครับ
เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนวะไอ้ตรงวิ่นมันนั่น
<laughs> ครับ
ทีนี้ถ้าว่าเราแทงแรกๆกันนะโอ้โหทลายหนึ่ง 4 ทีไม่ออกอ่ะ
อืม
หมดแรงนะแล้วทีนี้ต้นท่านนับไปเลยนะเอาไว้สัก12 ทลายพอนะ เฮ้ยเราต้องมาเคลียร์ปัญหานี้อยู่กับปาล์มเล็กๆนะ
<laughs> ครับ
ทีนี้พอมันปาล์มใหญ่นึงเรานึกว่าปัญหามันก็ยิ่งมันก็ยิ่งหนักกว่าเดิมนะแล้วก็คนเดียวทำไม่ได้นะ มันต้องมีลูกมือ ต้องมีคนเก็บต้องมีคนแทงต้องมีคนขับรถมีอะไรนะถ้าทำคนเดียวนั้น ตาย เอาไม่อยู่นะก็เลยตัดสินใจว่าเอาแต่เรื่องแทงให้เขาแต่เรื่องแต่งทางเนี่ยนะกะว่าจะทำเองแต่ว่า
ครับ
นี่คิดไว้ว่ารอบแรกนะจะเสียตังค์ก่อน เสียตังค์ยังไงอ่ะ เพราะทางชุดแรกที่มันหนาทึบนะ เราทำนะ มันยากอยู่ เอามืออาชีพที่ว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือพวกแทงนี่แหละให้มันเก็บชั้นแรกที่ว่ามันเกะกะ
ครับ
ทีนี้พอ รอบสองเราทำเองได้แล้ว คือไอ้ความที่เกะกะของมันนะ ไอ้มืออาชีพก็มาล้างให้รอบก่อน
ครับ
เพราะนั้นวิธีการแต่งทางนี้เราก็ศึกษามาได้ว่าแต่งยังไงไม่ได้แต่งซีซัว แต่รอบแรกกันที่คิดว่าจะไม่แต่งนะ ก็รู้สึกว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันคิดว่าต้นเท่าไหร่นะฟังก็ว่าประมาณต้น10 บาทมั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ ก็นี่หนึ่งต้นนี่พอถึงระบบแต่งทางนะว่ามึงมาแทงทางชุดแรกนะ มึงก็เอา10 บาทก็ยอมเสีย10 บาทช่างมันถ้ามัน10 บาทนะหรือมากกว่านั้นก็ต้องเสีย เพราะคิดดูนี่ลองเข้าไปดูดิ โอ้ยกว่าจะเคลียร์ทางแต่ละทางนะ ใช้เวลาแต่ถ้าพวกมันเร็วอ่ะ
ครับ
จึ๊บเดียวจึ๊บเดียวจึ๊บเดียวคือใกล้ว่ามันอาชีพเขาอ่ะ
แล้วถ้าเกิดอนาคตแบบว่าเหมือนเราเก็บผลผลิตอย่างเงี้ยเราก็คือพ่อแนะนำให้มืออาชีพเขามาเก็บใช่ไหมครับดีกว่าเราแทงเอง
อ๋อไม่ใช่เลยคือที่ว่าเขาก็มาเก็บใช่ไหม
หรือยังไงเอ่ย
ไอ้ที่เขามาแต่งเอาลูกใช่ไหม
ใช่เอาลูกครับผม
มืออาชีพเลย
ต้องให้มืออาชีพ
มืออาชีพถ้าไม่มืออาชีพอย่าไปหวัง
มาจัดการ
คือเราไม่ใช่มืออาชีพใช่ไหมถ้าเราไปเอามือสมัครเล่นหรือว่าแบบเก่งกว่าเราไม่มากนะ
อ๋อ
เสียหาย
เสียหายต่อต้นปาล์มด้วยใช่ไหมครับ
เสียหายยังไง กระเทือนต้นปาล์ม คือการที่คุณแทงปาล์มเล็กนะถ้าคุณแทงผิดเข้าไปใน เนื้อปาล์ม
ในเนื้อปาล์มในต้นปาล์ม
แล้วก็เนื้อปาล์มแล้วก็ปาล์มมันจะงักนะคือมันเหมือนเป็นแผล
อ๋อตกใจเป็นแผล
ในหนึ่งต้นสมมติว่ามันมีอยู่4 ทลายนะถ้าคุณ ไม่ใช่เซียนนะหนึ่งแม้แต่ ไอ้ด้าม ที่คุณมาแทงนะ ความคมนะความแม่นนะถ้าว่าพวกเซียนนำแทงทีเดียวนะ จึ๊บพ้นเลย แล้วก็คือเหมือนกับไม่ได้เข้าไปเลยคือไอ้ตรงวิ่นมันนะคือมันแล เดี่ยมไปนะมัน
แทงทีเดียวขาดปึ๊ด
ขาดไปเลย
อืม
แต่ถ้าว่าไอ้คนที่ว่ามือใหม่ไม่ใช่ว่าใหม่ ปี2 ปีนะใหม่มา5 ปีก็มีนะแต่ว่าคือไง เนี่ยเหมือนเราทำสวนของเรานี่แหละไว้กูไม่จ้างกูแทงเองกูไม่อยากเสียเงินนะ
บางคนไม่อยากเสียเงิน
ก็ไม่ใช่เราไม่มีวิชาเราฝึกมาจากไม่มีวิชา
ครับ
ก็ฝึกกับสวนเองอ่ะ
ครับ
ก็เราก็แทงอยู่แค่นั้นแหละ
ครับ
คือแทงไม่เก่งไง ก็คือสาเหตุไอ้ที่ผ่าหลังไงที่ผ่าหลังคือไงก็มึงฝึกวิชามาสวนเองไงมึงแทงไม่เก่งไง
อืม ครับ
แต่พวกรับจ้างเข้าใจไหม โอ้ย มันต้องเซียนเลยหมายว่ามันไปดูปุ๊บหมายว่ามันกำลังอ่ะมันต้องมีดอะไรเพราะมัน จบ แล้วก็ของก็ต้องไม่เสียเพราะว่าถ้าคนเข้าใจปาล์มนะเฮ้ยมึงมาผ่าหลังกูแล้วกูรู้อนาคตว่าปาล์มกูอายุไม่ยืนนะ เฮ้ยแล้วกูให้มึงแทงทำไมอ่ะมันก็ต้องแทงแบบฝีมือไง เพราะว่ามันได้รายได้ เมื่อก่อนเขาว่ากิโลละบาทนะตอนนี้มันงงกิโลละบาท50เพราะปาล์มมันแพง ทีนี้ มึงก็ต้องแลกฝีมือ ทีนี้ถ้าเราไปจ้างไงไม่ใช่มืออาชีพนะ มึงจะเอาโลบาทก็ได้นะแต่ปาล์มกูเสียเอาเรา
อืม
มาบวกลบว่าคุณจะเอาทางไหนหรือว่าเราจะแทงเองนะกูจะเก็บเบี้ยกิโลละบาทเพราะไม่อยากให้ใครนะ เฮ้ยเหนื่อยไหมอ่ะ
อืม
ฝีมือไม่มีอ่ะ
ครับ
ก็ตัดสินใจว่า สวนปาล์มหนึ่งสวนที่เราทำเองไม่ได้คือแทง หนัก เพราะว่าเคยเช็คเคยถามคนที่เขาทำปาล์มนะคนที่รู้จักนะ เขาก็บอกเฮ้ยมึงทำไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาแทงเองเขาตัวใหญ่แล้วก็บอกเหนื่อยอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าว่าเป็นมืออาชีพนะ คือไงมันผ่อนนะ คือกับมือไม่อาชีพตัวใหญ่จริงแต่ว่าพละกำลังที่มันใช้กับคนที่ว่า เขารู้อ่ะ
เขารู้
รู้จังหวะ
รู้จังหวะแล้วเขาแทงปุ๊บทีเดียวขาดแต่เราอาจจะสามสี่ทีโอ้โหไม่ขาดไม่ขาดแถมเสียหาย
ใช่ใช่ ไม่สองทีก็เสียแรงเสียสองทีก็เสียแรง
แล้วก็เสียหายด้วย
แต่ ของเราทีเดียวชึบนะแล้วก็ไม่กระเทือนต้น
อ๋อ ครับ
แต่ของเราปลดชึบแรกไม่ขาดใช่ไหม หมดแรงไปหนึ่งครั้งแล้วเราเพิ่มไปอีกครั้งนึงชึบ เอาขาดนะแต่เราไปสองยกเลย
ครับ
มันก็โอ
กลายเป็นส้องสามเท่าเหนื่อยไปเลย
ย นี่ขนาดมืออาชีพที่มันทำนะรอบหลังอ่ะ มันมาทำ2 วัน2 วันนะ2 วัน 2 วันแล้วก็มันเพิ่มจำนวนคนนะเมื่อก่อนมันทำ3 คนนะ มาเพิ่มจำนวนอีกคนหนึ่ง เพราะมันรู้ปริมาณว่า ทลายปาล์มจะมากขึ้นน้ำหนักปาล์มจะมากขึ้น ระยะเวลา จากเมื่อก่อนที่มันเคยทำ3 คน2 วันนะตอนนี้ก็มันทำ4 คน2 วันแต่2 วันที่ว่านะคือเวลามากกว่าใน2 วันน่ะ แต่เวลามันชั่วโมงอ่ะมันมากกว่า
ครับ อืม
ที่นี่เรากำลังทดสอบเนี่ย ปาล์มรุ่นนี้นะไม่ใช่รุ่นนี้พันนี้ พื้นที่ ประมาณนี้ ปาล์มอายุประมาณ6 ปี มันตัดรอบหนึ่ง15 ตัน15 ตันนะ ที่เขาทำอยู่เนี่ย คือเด็กที่บ้านมันไปคุมสวนปาล์มให้กับเฒ่าแก่มันถึงเป็นญาติแล้วก็ปลูกพันนี้นี่แหละเหมือนกันเลยแล้วนั่งคุยกันในวัดกินเหล้าเนี่ย มันบอกของมึง6 ปีเดี๋ยวปาล์มมึงจะได้ประมาณ15 ตันต่อรอบนะก็เราก็ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้นะแล้ว
ครับ
มึงพูดมาเรามึงคุมสวนปาล์มก็เป็นสิบแปลงอ่ะ เพราะเป็นปาล์มยินดีเดียวกันนะ แต่ทีนี้ถามวิธีการใส่ปุ๋ยใส่ไงนะมันก็คุยนะ คือมันก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องปุ๋ยนะมันก็ใส่นะแต่ถามว่า ถ้าเอาวิธีการใส่ปุ๋ยความเนียบอะไรมาตรฐานนะมันแพ้เราอยู่แล้วทีนี้เราได้เปรียบเรื่องการใส่ปุ๋ยนะ ถ้ามึงพูด15กูยังคิดไป20ไงเพราะว่ากูใส่ปุ๋ยได้ดีกว่ามึงแน่นอน ใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้อีกคนหนึ่ง ปาล์มคนละพันไงไอ้นู้นมันสุราษฎร์หนึ่งของลุงประสงค์อ่ะ ของแก26 ไร่ของเรา25 ไร่ของแกได้24 ตัน เฮ้ยเขาทำได้คนธรรมดานี่คนอีสานนี่ทำได้ แค่ครูก็บอก20 ตันกูต้องทำได้ดิ นะ แล้วมีอีกคนหนึ่งที่เขาทำงานมาตรฐานที่ 8.3 นะคือเฉลี่ยนะไอ้นั่นเป็นค่าเฉลี่ยต่อปีต่อไร่นะ 8.3 ที่สูงสุดนะ เพราะมีระบบน้ำอีกคนนึงเขาทำได้ 7.5 เขาก็มีระบบน้ำ อีกคนหนึ่งเขาทำได้ 6 กว่าได้ 7 นะ ก็ไม่มีระบบน้ำแต่มันคนละพื้นที่ เฮ้ยมึงทำได้ทำไมกูทำไม่ได้อะเราก็ตั้งเฮ้ยกูทำ6ก่อน เนี่ยก็คือคิดพัฒนาว่า2 ปีข้างหน้านี่คือไงทำต้นให้สมบูรณ์ที่สุดคือฐานอ่ะฐาน ให้ใหญ่ คือถ้าพอฐานใหญ่ที่ผมมึงยกไปนะ เนี่ยไอ้ฐานนี้ถ้ามึงทำใหญ่นะ ไอ้คอมึงจะใหญ่ และตะลายที่มึงวางในตำแหน่งที่มันใหญ่อ่ะ
มันก็จะใหญ่ตาม
มันต้องใหญ่ตามนี่คือหลักการคิดง่ายๆทีนี้ ไอ้สูตรที่เอ็นที่เขาให้ไงเขาบอกเท่านั้นนะกูบอกกูไม่เอาตามมึงอ่ะกูจะเอาตามที่กูคิดเพราะกูต้องการตะลายแหละตอนแค่กูต้องการต้นนี่ แต่ว่าสูตรที่เขาบอกว่า ตัวหน้า315นะ ก็กูไม่ตามอ่ะเพราะกูคิดว่ากูจะเอา515ด้วยซ้ำ ตัวหน้ากับตัวหลังให้เท่ากัน ไอ้นู่นก็เป็นสูตรของด็อกเตอร์สูตรงานวิจัยนะ แต่ยังไง บอกแล้วว่าไม่มีอะไรที่ว่าแต่ละคนนั้น สูตรปุ๋ยออกมาโอเค งานวิจัยอะไรที่ทุกอย่างแล้วออกมาโอเคนะแล้วแม้แต่ว่าไอ้ คำแนะนำต่างๆนะมันไม่มีอะไรโอเคสักอย่าง สู้ที่กับคุณทำเองนะคุณ <coughs> มีความรู้นะคือเราอย่าไปทำแบบไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์นะคือต้องรู้ปัญหามันหมดว่า รู้ปุ๋ยแต่ละตัวรู้อะไรแต่ละตัวนะ แล้วก็ เข้าใจ ว่าปุ๋ยตัวไหนยังไงและวิธีการใส่ยังไงแล้วก็ใส่แล้วต้องรู้ว่าใส่แบบนี้มากหรือน้อยหรือขาดหรือเกินหรืออะไรแบบนี้นะคือเราต้องทุกอย่างต้องลงตัวหมดแล้วก็คือไง ต้องสังเกตได้ว่า ตัวนี้ของเราพอดีไม่พอดีขาดตัวไหนนะแล้วก็เติมให้ไปเติมให้ไป
ก็คือหลักการที่พ่อให้แนวคิดมาก็คือเอาไปปรับใช้นะครับ
นี่คือหลักเลยเอาหลักเลยครับเป็นหลักการเป็นทฤษฎีอย่าง
ปรับใช้ ครับ ในส่วนรายละเอียดอะไรที่แบบว่าใครสนใจอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์มานะครับถ้าตอบได้ก็จะตอบ
นี่เอาแบบนี้นะ สมมติว่าคุณจะถามลึกๆกันแบบเจาะลึกๆเลยนะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรนะผมพร้อมจะให้ละเอียด แบบจริงๆคือรู้ไหมว่าผมคิดอย่าทำเรื่องนี้เลยนะ ไม่อยากเห็นคนปลูกปาล์มประสบความสำเร็จน้อยมากนะนึกตัวเลขให้นิดนึง รู้ไหมว่าตัวเลขที่ผมได้มา จากราชการเลยนะกรมวิชาการเกษตรนะ วันนี้ค่าเฉลี่ยของปาล์มที่เกษตรกรทำนะ ได้ไม่ถึง3 ตัน ต่อไร่นะไม่ถึง3 ตัน แต่ไอ้ข้อมูลที่เราเห็นในพวกแนวหน้ามันได้8 ตัน 3 7 ตัน 5 7 ตัน 6 ตัน 5 5 ตันเฮ้ย แล้วคนพวกนี้เขาคนธรรมดานะ ทำไมเขาทำได้แต่คนทั่วไปที่เขาเข้ามาเหมือนมันไม่ถึง3 ตันน่ะ เห็นไหม แล้วพอเราเข้าไปปาล์มเราก็ไปเข้าไปสมัครเป็นกลุ่มพวกปาล์มนะผมจะเห็นปัญหาเยอะมากปลูกปาล์มอะไรดี
อืม ครับ
ปลูกห่างเท่าไหร่ ตอนนี้ปาล์มผม1 ปีใส่ปุ๋ยสูตรอะไรดีเฮ้ยนี่จะใส่กี่กิโลหลังจากใส่ตัวนี้เสร็จแล้วใส่ตัวไหนได้อีก
ใส่ปุ๋ยอะไร ครับ
นี่เป็นคำถามที่พอฟังแล้วปรากฏว่าผมว่า
เหมือน
80% นี่คือคนทำปาล์มไม่รู้เรื่อง
คือยังไม่รู้ใช่ไหมครับคือยังตามคนอื่นอยู่เลย
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องและทีนี้ มันเกิดแรงบันดาล ที่ว่า พอเห็นทำ YouTube ตรงนี้นะ ในใจคิดว่า เราอยากจะเอาความรู้ตรงนี้เพราะว่าเราก็ใช้เวลามากนะในการค้นการหานะแล้วก็ไม่ได้เชื่อใครเลย เพียงแต่เอาหลักของเขาเอาหลักๆมาเก็บไอ้ประมวล แต่ถามว่าพอมาทำเองไม่ได้เอาตามที่เขาบอกเลยนะว่า ปีหนึ่งทำยังไงอะไรทำยังไงทำยังไงนะเราต้องมาคิดเองทำเองมาประยุกต์เองเพราะว่าไง เรารู้เรื่องดินรู้เรื่องปุ๋ยรู้เรื่องไอ้ธาตุอาหารรู้เรื่องว่าอะไรมันเป็นโรคไม่เป็นโรคอะไรขาดอะไรเกินแล้วก็ รู้ ความต้องการคือไงเรามีความรู้ทำด้วยแบบมีความรู้แล้วก็เราคาดว่า อันนี้คือไงเป็นแปลงทดลอง แล้วมันเกิดจากว่า เราก็ไม่สามารถเชื่อข้อมูลพวกคุณได้เพราะว่าพวกคุณพูดกันไม่ตรงกัน และอีกอย่างหนึ่ง ตอนคุณพูดตรงกันนะเอ้ยพื้นที่คุณปลูกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แต่คุณมานำบอกว่า ตรงนี้ที่ผมปลูกต้องทำเหมือนคุณนะเพราะผมมีหลักเลยว่ามันไม่เหมือนเรื่องตั้งแต่ดินคุณกับดินผมไม่เหมือนอะไรก็ไม่เหมือน เพราะนั้น ยึดคุณไม่ได้ ก็สตาร์ทด้วย1 ปีก็ฝึกทดสอบไปนี่แล้วทุกอย่างนะ นี่ผมบอกว่าวันนี้ที่มาคือผมปาล์มผมกาดปุ๋ยไป3 เดือนนะ แต่ถ้าคุณมาเดือนธันวานะโอ้โหปาล์มผมจะเปล่งปลั่งจะเขียวจะดำจะสวยจะมืดนะ นี่คือไงเดี๋ยว คือผมทำแล้วผมจะมีพัฒนาให้คุณดูปีละครั้ง ปาล์ม5 ปีจะทำให้อีกครั้งแล้วก็ปาล์ม6 ปีจะทำอีกครั้งนะ แล้ว พูดไปล่วงหน้าเลยนะ ผมคิดไว้ในหัวแล้วว่าผมจะได้อะไรนะและผมทำได้แน่นอน แต่วันนี้ยังไม่พูดวิธีการก็คือไง เมื่อมันได้แล้วก็มาพูดให้ฟังว่าเนี่ยที่มันได้วันนี้เพราะผมทำอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าผมพูดไปก่อนล่วงหน้าว่าผมจะทำอย่างนี้นะเพราะมันไม่เห็นผลงาน
แต่ว่าโม้โม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยโม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราต้องเห็นผลงานนะครับอันนี้
อยากให้มีผลงานออก ไม่โม้ไม่โม้ไม่โม้ ไม่โม้ แต่คิดไว้แล้วคิดไว้แล้วว่าจะต้องทำอะไรแล้วถามว่าจริงๆมันยังมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ
ครับ
ที่คิดแต่ยังไม่ได้ทำนะ
ครับ
เพราะวันนี้ถามว่าพอใจไหมก็พอใจแต่ถามว่าพอใจที่สุดไม่พอใจเพราะถามไม่พอใจเพราะยังไม่ได้ทำหลายอย่างที่คิดว่าจะต้องทำ ยังไม่ได้ทำนะ
อืม ครับ
วันนี้คือยังมีถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่เราทำได้ 80% ยังมี 20% ที่ยังไม่ได้ทำในระบบ ที่เราคิดไว้นะ
ครับ
ความละเอียด ที่ว่าต้องเนียบกว่านี้ ทีนี้เราขอเวลาอีก2 ปี 2 ปี อันนี้ผมใช้ คำพูดของสมรักคำสิงห์ว่าผมไม่ได้โม้นะ ทำได้ วันนี้ตั้งใจจริงตั้งใจอยากมาทำคลิปนี้เพราะว่าให้เห็นคนทำสวนปาล์มที่สงสาร เราไม่ได้เซียนนะบอกว่าความรู้ปาล์มก็เป็นแปลงแรกอายุก็ไปครบ4 ปี แต่ขายผลงานให้เห็นเลยนะว่า สวย
ครับนี่คือผลงาน3 ปี 9 เดือนนะครับกับ ถือว่าเป็นมือใหม่ก็ได้เกษตรกรมือใหม่นะครับอันนี้ครับมือใหม่แต่ศึกษาจริงนะครับศึกษาจริงแล้วก็เรียนรู้ไปด้วย
ใหม่เลยใหม่เลย ใหม่เลย
มีแนวความคิดนะครับ
คือทำเองทั้งนั้นไม่เอาสูตรไปมาทำนะ ไม่ฟังกลุ่มนั้นว่าต้องทำอย่างนั้นไม่ฟัง ฝ่ายนี้ว่าทำอย่างนี้นะแต่ถามว่าการดูข้อมูลของชาวสวนปาล์มนะ ก็4 ปีเต็มเองยังไม่ทิ้งทุกวันนี้ก็ยังดูก็ไงก็อยากรู้นี่
ครับ
คือเผื่ออะไรมันมีใหม่ๆมีอะไรที่มันแปลกๆนะ ก็ดูอ่ะเพราะเรา
อีกสิ่งหนึ่งก็คือพ่อก็จะเรียนรู้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านนักวิชาการอะไรเงี้ยคือพ่อก็จะดูนะครับดูให้มากนะครับแล้วมาปรับปรุง
คือคลิปนี้นะ ให้ความรู้แบบ ตั้งแต่ต้นจนจบแบบหลากหลายมากนะไม่ได้แยกมาเป็นส่วนๆนะคือกลมๆเลยนะ เพราะนั้น ผมเชื่อถ้าคนไม่มีพื้น ก็ ฟังรอบแรกแล้วก็ยังแบบไม่เข้าใจแน่นอน ใจเย็นฟังสัก3 รอบเถอะใจเย็นๆฟัง3 รอบนะ คือทำความเข้าใจมันไปแต่ละเรื่องละเรื่องนะคือผมพยายามแยกส่วนและแยก N มาเป็นเรื่องแล้วก็พยายามจบ N โดยที่อาจจะไม่ละเอียด 100% แล้วก็ไป P แล้วก็จบ P แล้วก็ให้ไป K แล้วก็ไปจบ K แล้วก็บอกลักษณะของแต่ละตัวความสำคัญยังไง แล้วก็บอกให้เห็นว่าคุณใส่มากใส่น้อยให้สังเกตยังไงนี่คือหลักๆนะ แล้วก็ เพิ่มไปบอกว่านะแมกนีเซียมคุณต้องใส่นะโบรอนต้องใส่นะนี่คือหลักๆนะ ส่วนไอ้ที่เหลือนะมันอยู่ในดินของมันแล้วคุณอย่าไปเชื่อปุ๋ยเทวดาคืออีกอย่างนึงนึกออกนะอย่าไปเชื่อปุ๋ยเทวดาเด็ดขาดนะ ปุ๋ย NPK นี่แหละ ต่อให้ใครมาโฆษณาเดี๋ยวนี้มีปุ๋ยเทวดาเยอะมากนะ เตือนไว้นิดนึงคุณอย่าไปเชื่อเลยไม่มีอะไรที่ว่า เก่งกว่า NPK NPK นี่แหละของเขามาตรฐาน แล้วก็ไม่มีสูตรปุ๋ยไหนที่ทำมาได้สมบูรณ์แบบ มากกว่า NPK เพราะ NPK ถ้าเทียบก็คือ มันเป็นตัวพ่อแม่เป็นตัวต้นตระกูลมันอ่ะ
เหมือนพ่อสีแม่สีอะไรประมาณนี้
ใช่ มึงมาสมเอาเอง อันนี้
อืม
แม่สีสามสีอ่ะ
ครับ
คุณจะอยากได้สีเขียวคุณผสมเอาเองแล้วคุณผสมแบบ คุณจิ้มมาเองแล้วคุณพอใจว่าคุณชอบเขียวนี้ นี่ยกตัวอย่างอย่างนี้ใช้ได้แต่ถ้าว่า ให้คนอื่นก็ไปผสมแล้วทีนี้มีไอ้ตารางมาเต็มหมดนะมันมีเขียวเป็นเฉดนะแล้วคุณมาเลือกบางทีคุณอาจจะจำเป็นต้องเลือกนะเพราะว่าเขาผสมให้เสร็จแล้วนี่ เอาสีนี้ชอบอยู่เพราะว่าสีอื่นไม่ชอบแต่ถ้าคุณผสมเองนะ ก็เนี่ยคือการฝึกใส่ปุ๋ยคือ ฝึกผสมเองอ่ะ ให้เอง
ครับ
ทำเองสังเกตเอง
คุณก็จะรู้ว่าเอ้ยปริมาณหรือว่าสีที่คุณอยากจะได้อะเท่าไหร่ก็คือตามความพอใจเลย อะไรประมาณนี้
แต่ถ้าว่าคนแบบ มายืนดูตรงนี้นะ หลายคนพูดคำเดียวว่าสวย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 นะแต่คือไงเจ้าของสวนไม่พอใจดีนะ
ครับ
เพราะว่าเข้าไปถึงรู้หมดแล้วว่ายังขาดไปกี่ตัวขาด N อยู่แล้วขาด E อยู่แล้ว ก็ขาด K อยู่แล้ว ตอนนี้ต้องเติม แล้วก็ยังขาดอีก 3-4 อย่างที่ว่าต้องทำแต่ยังไม่มีเวลาได้ทำทีนี้ขอเวลาอีก2 ปีถ้าทำแล้ว แปลงนี้น่าดู ไม่ได้โม้น่าดูแน่ เพราะว่า เราลงทั้งแรงเอ้ยทำกันเองนะทำเองไม่ได้จ้างนะเพราะนั้นแค่ความเหนื่อยแต่ละวันนี่เราก็ต้องมาคิดว่ามันต้องคุ้ม การใส่ปุ๋ยเราซื้อมาลงทุนมานะกระสอบหนึ่ง 2,000 เนี่ยนี่เพราะนั้นปุ๋ยทุกเม็ดต้องคิดว่า ต้องคุ้มค่ามึงต้องได้กินอ่ะ นี่ความละเอียดนิดหน่อยนะ
ยิ่งเดี๋ยวนี้ปุ๋ยแพงนะครับ <laughs> ต้องละเอียด ได้หมด
เนี่ย กี่เดือนวันก่อนที่เราขี่รถเข้าไปได้หมดนะนี่เส้นนี้
ครับ นี่ครับตรงช่องที่เคยขับรถเข้าไปนะครับ
เห็นไหม รถเก๋งขับกันเนี้ยเข้าไป
มีตัวอย่างให้ดูนะครับเนี่ยขับไป
แต่วันนี้ขับไม่ได้แล้ว
แต่ตอนนี้
ถ้าขับไปแล้วก็โดน
ขับไม่ได้แล้วครับโดนใบทางใบแล้ว
เห็นไหม วันก่อนรถเก๋งไปได้พูดแบบนี้รถเก๋งไปได้เลยไม่มีใบยังไม่โดน
อืม
ทั้งสองข้างนะแต่วันนี้ไปยังไงก็โดนหมดแล้ว
ครับ
ซึ่งทิ้งช่วงระยะเท่าไหร่ ปีนึงได้ไหมไม่รู้ ไม่ได้จดก็ นี่เองมันบอกถึงความก้าวหน้าว่ามันก้าวหน้า แล้วอีกปีหนึ่ง มันจะเห็นภาพที่สวยกว่านี้คือไงตอนนี้ยังไม่ได้ตาแป้งแต่งตัวนะ พอหลังแต่งทางแล้ว ตรงนั้นอ่ะคุณจะเห็นแล้วเห็นรูปทรงแล้วโอ้โหเห็นลำต้น
ครับ
ทีนี้เราก็คิดว่าเรายังมีเวลาพอนะ ที่จะ ทำความสมบูรณ์ให้ต้นให้สวยที่สุดอ่ะก็เราไปดู ข้างทางขี่รถผ่านมาได้ดูของต้องทำไมมันเล็กๆทำไมมันดู
อืม
มันเล็กอ่ะ
บางต้นมันจะเล็กนะครับเหมือนเล็กเนี่ยเหมือนต้นเนี่ยเหมือนต้นเนี่ย
เล็กอ่ะ เล็กอ่ะ บางต้นมันเล็กเหมือนต้นมะพร้าวก็มี
เหมือนชะลูดขึ้นไป ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นต้นมะพร้าว
นั่นแหละ แต่เรานี่คือไง จะคิดว่าวางฟอร์มต้นมันได้ใหญ่ เนี่ยคนนึกภาพนี้นะถ้าว่าเราได้ต้นไซส์ขนาดนี้ ยกมาแล้วนะมันยกลำต้นเนี่ยไซส์ขนาดนี้ แล้วคิดดูถ้าว่ามันโตขึ้นไปแล้วมันได้ไซส์นี้นะ ถามว่าในหนึ่งทลาย จำนวนทลายคือมันจะมีฐานรับอ่ะเหมือนจะเรามีห้องเราห้องใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
กับถ้าเรามีต้นเล็กๆเราก็มีห้องเล็กๆอ่ะ
เอาเล็กๆมันก็จะเล็กตาม
นี่ ใช่ก็หลักการคิดเอาแบบนี้มัน
อ่าครับ
คือการให้ปุ๋ยก็คือหลักการคิดก็เหมือนกับคนนะการกินอาหารนะ ถ้าคุณกินอาหาร3 มื้อกับคุณกินอาหาร2 มื้อ คือถามว่า คุณค่า ที่มันได้อ่ะอันนี้คือเป็นหลักวิทยาศาสตร์ว่าคุณกินอาหารครบ3 หมู่ไหม5 หมู่ไหมอะไรที่ว่านะ นี่เราก็ต้องให้มันครบ ทีนี้ถามว่าวิธีการให้มันครบมันดูยังไงก็ต้องมาดู เหมือนบางคนนะ เนี่ย ไม่สนใจเลยใช้แต่เคมีไม่ใช่อินทรีย์นะนี่คือผมกำลังจะเอาอินทรีย์มาใช้อินทรีย์ที่ว่าคือเอาขี้ไก่นี่นะ แต่ขี้ไก่นี่ยังคิดอยู่ในหัวอยู่นิดนึงยังแบบไม่100%นะว่า จะกระทบปัญหาเรื่องเชื้อรายังไงนี่คือผลกระทบ แต่ถามว่าถ้าเปอร์เซ็นต์ของปุ๋ยค่าของปุ๋ยนี่ มากไม่มาก แล้วก็ถามว่าราคาประหยัดไหมประหยัด แต่ถ้าเราไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์สำเร็จรูปที่เป็นถุงนะ เราเสียเงินมากกว่าแต่ว่าความปลอดภัยเรื่องโรคที่จะตามมานะน้อยกว่าแต่ถามว่าเขามีประสบการณ์ที่เขาเคยใส่ขี้ไก่เขาใส่นะก็ไม่เห็นใครยังใครพูดปัญหาเรื่องเชื้อรานะ ก็ไปเห็นคลิปหนึ่งคลิปที่เขาทำอยู่ตอนนี้ไอ อาจารย์ไอ มหาวิทยาลัย วลัยลักษณ์นคร เข้ามาวิจัยงานในสวนปาล์มซึ่งเกี่ยวกับโรคเชื้อราที่เกิดมาจากเห็ดนะ โอ้ยถ้ามันเกิดมายังแก้ยากอ่ะ ทีนี้เราก็ยังกลัวนะเพราะว่า เหมือนทุเรียนเนี่ยถ้าใส่ขี้งัวนะมีปัญหาเชื้อราแน่นอนนะ ทีนี้เราก็ถ้าว่าขี้ไก่มันก็ได้ไก่ขี้ไก่ดิบอ่ะ ขี้ไก่ไม่ได้หมักอ่ะ ทีนี้ถ้าว่าวางขี้ไก่ให้ได้ผลนะมันก็ต้องโรยรอบ ทีนี้ แต่ต้องใส่ยังไงก็ต้องใส่เพราะปุ๋ยมันแพงได้อีกอย่างหนึ่งถามว่า แพงไม่ว่านะคุณประโยชน์ของ อินทรีย์คือขี้ไก่นี่มาก มันไปเสริมกับปุ๋ยเคมีแล้วมันจะ เพิ่ม ประสิทธิภาพของเคมี สูง เพราะนั้นเราก็ต้องทดลอง ทีนี้ก็อาจจะทดลองก็ อาจจะต้องใส่น้อย ใส่ทีละน้อยก่อนก็คือไงมันก็ต้อง ทำมันมากขึ้นเนี่ย แล้วก็ต้องหาเทคนิคว่าอาจจะต้องใส่ในช่วงฤดูแล้งคือให้แดดมัน เผาสัก3 เดือน แล้วพอเดือนที่4ฝนมาคือคล้ายกับว่า มันจะได้ฆ่าเชื้อโรคไอ้เชื้อราอะไรที่ถ้าแดดเผาอยู่ในช่วงเอามกราเราใส่อะมกรากุมภามีนาสมมติว่าเมษา4 เดือนเนี่ย อ๋อนี่กระจายไปคือให้แดดมันเผาอะ เพราะนั้นเชื้อราไม่เกิดแน่เพราะว่าน้ำไม่มีอะไรไม่มี มีแต่เหมือนกับว่าเรามาเอามาพึ่งแดดนะ แล้วพอพฤษภาฝนลงปุ๊บใช่ไหม ก็คิดว่าถ้าทำน่าจะต้องทำอย่างนั้น คือเสี่ยงเราก็ยังไม่รู้เรื่องปัญหาเชื้อรานะแต่เมื่อเรามีหลักการของเราก็ถ้าทำต้องเริ่มอย่างนั้นก็ต้องเตรียมขี้ไก่ และพอทิ้งช่วงฝนปุ๊บ ใส่เลย คือมาโต้แดดเลยโต้แดดเลย คือ นี่คือการหมักอย่างหนึ่งอะ คือใช้ความร้อนฆ่า และทีนี้พอเริ่มสตาร์ทกุมภาพฤษภาที่มันโปรยมาหน่อยๆนะ มันก็ค่อยเข้าไปซึมซับแล้วมันค่อยย่อยแล้วมันค่อยดูดลงดินเนี่ย ก็คิดว่าอย่างนี้นะแรกก็ต้องใส่ทีละน้อยแต่นี่ว่าเขาใส่ตอนแรกว่ากะว่า สมมติว่า3 ต้น1 กระสอบใช่ไหมเราก็อาจจะเป็น5 ต้น คือลดปริมาณนะถ้ามันเกิดการเสียหายก็คือมันชะลอ อะไรแบบนี้มันก็ต้องใช้หลักบอกแล้วมันต้องใช้วิธีคิดหมด เราไม่มีระบบน้ำทำยังไงที่ว่าต้องให้มีความชื้น นี่ก็คือไงก็ต้องคิดเนี่ยเรื่องปูทางใบอ่ะ ไอ้นี่ step ต่อไปต้องคิดก็เหมือนนี่คือกองทางแต่มึงปูแบบนี้แต่นี่คือพอเรามายืนดูนะถามว่าประโยชน์ที่ได้นี่ยังไงนะ เราทำยังไงให้ประโยชน์มากกว่านี้ได้ไหมก็เราต้องคิดวิธีการเราเนี่ย มีไหมมีแต่ถึงเวลาเราก็ต้องทำ อันนี้คือไงมันจะเก็บความชื้นนะ และเวลาเขาใส่ปุ๋ยเขาบอกนี่เขาสาดไปที่กองทางเขาถามว่าไง ก็มันมีความชื้นปุ๋ยกับความชื้นมันคู่ด้วยกันเพราะนั้นเพื่อจะดูดไป ใช้งานได้แล้วก็ถามว่าคนตกน้ำไม่ช้า มันก็โอเคบางส่วนก็ถูกนะ แต่ถามว่าเฮ้ยคุณจำกัดห้องกินให้คุณแค่นี้เหรอนี่คือจะไม่เอานะ ห้องกินคุณทั้งผืนนะทั้งสวนนี่คือห้องกินคุณหมดเพราะนั้น เราจะใส่ให้คุณกินได้ตลอด และกินได้เร็วคือรากคุณมีเป็นหมื่นหมื่น แล้วก็ผมก็กระจายไปปุ๊บคุณก็แย่งกันกินนะแล้วก็วันหนึ่งหมดเลย แล้วกลับมากองตรงนี้นะคุณก็ต้องส่ง มากินตรงนี้นะ ไม่รู้ก็วิธีคิดเนี่ยเราก็ไอ้นู้นดีกว่าแน่นอนแต่มันอยู่ เวลาเทคนิคในการตัดสินใจว่าใส่ยังไงให้มันกินได้เร็วและจบก็เหมือนที่พูดไง ยูเรียใส่เช้านี้เย็นนี้ต้องจบ ต้องแม่น พยากรณ์อากาศนี่ ต้องเคลียร์แล้วพอทำถึงขั้นนั้นต้องเคลียร์นะว่าพรุ่งนี้ฝนตกไม่ตกไม่ฝนจะตกต่อเนื่องกี่วันตกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรมันต้องมีข้อมูลในการตัดสินใจในการใช้ปุ๋ย แต่ถามว่าทำแบบนั้น เราสิ้นเปลืองเวลาไหมทำงานมากไหมมาก ใส่ปุ๋ย4ตัว NPK ต้องใส่3ครั้ง แต่ถ้าคุณใส่ปุ๋ยสูตรคุณใส่ครั้งเดียวแต่ถามว่าประสิทธิภาพมันไม่เท่ากัน แต่งานหนักขึ้นแต่ถ้ามันหนักและกับผลที่มันออกได้อย่างนี้นะ มันคุ้มอันนี้ผมเดินเข้าสวนไม่เห็นที่เดิน มันมีแต่ต้นดอกทุกต้นน่ะ ดูยังไงมันก็มีแต่ลูกอ่ะ